มาเรื่องเลยครับเพื่อนๆจังหวัดนี้นะครับไม่ใช่กรุงเทพมหานคร แต่โตแบบเกินหน้าเกินตาครับทั้งเจ้าสัวเจริญเจ้าสัวเซ็นทรัลรวมถึงคุณตันเนี่ยต่างหอบเงินมาลงทุนที่นี่อย่างต่อเนื่องและเม็ดเงินเป็นหลักหมื่นล้านเลยใครไปที่นี่ก็โชคดีมากๆเป็นไงเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
ที่เป็นทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่ชวนคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้ารักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของจังหวัดจังหวัดหนึ่งครับที่เป็นต่างจังหวัดเป็นฮับสำคัญของภาคเหนือนะครับแต่เม็ดเงินลงทุนเนี่ยเป็นหลักหมื่นล้านเจ้าสัว ทุนใหญ่คนร่ำรวยนะครับแต่หอบเงินมาลงทุนที่นี่อย่างต่อเนื่องครับที่นี่มีอะไรดีเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับซึ่งนี่ก็คือเชียงใหม่นั่นเองนะครับซึ่งหลายคนก็จะรู้เดี๋ยวว่ามีห้างเยอะมากๆทั้งห้าง Community Mall เซ็นทรัลก่อนหน้านี้มี3เซ็นทรัลนะครับมีพันทิปมีล้านนาทีโปรเจกต์ของคุณเจริญรวมถึงเป็นถิ่นของคุณตันที่ถนนนิมมานอีกด้วยซึ่งชื่อแต่ละท่านเนี่ยนะครับคุณตันคุณเจริญทางเซ็นทรัลเนี่ยแต่ละคนก็แบบโอ้โห super landlord ที่มองการไกลที่เห็นศักยภาพของที่ดินอยู่แล้วและ3คนนี้มาอยู่ด้วยกันที่นี่ต้องมีอะไรดีครับและข่าวล่าสุดรู้ไหมครับว่าทางเซ็นทรัลเนี่ยทุ่มเงินกว่า 1,200 ล้านบาทนะครับทำการ renovate ปรับปรุงเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่ซึ่งเป็นครั้งใหญ่ในรอบ 30 ปีเลยทีเดียวนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางเซ็นทรัลได้เปิดตัวเซ็นทรัลใหม่เนาะเซ็นทรัลเชียงใหม่เซ็นทรัลเฟสติวัลแล้วก็เป็นการปิดตัวเซ็นทรัลกาดสวนแก้วไปนะครับซึ่งหลายคนก็นั่งคิดนะครับว่าตกลงไอ้เซ็นทรัลแอร์พอร์ตจะไปต่อไหมคำตอบคือไปต่อนะครับแถมทุ่มเงินกว่า 1,200 ล้านลงทุนอีกด้วยและหากดูเรื่องของแผนที่จะเห็นภาพว่าเซ็นทรัลตัวใหม่นี่นะครับเซ็นทรัลเชียงใหม่เนี่ยมันอยู่รอบนอกตรงวงแหวนรอบนอกนั่นเองซึ่งตามหลักนะครับวงแหวนรอบนอกเนี่ยก็เป็นถิ่นของคนที่อยู่อาศัยนะครับเป็นพวกบ้านเรือนครัวเรือนที่อยู่ชานเมืองเนี่ยก็จะค่อนข้างเข้าที่ค่อนข้างสะดวกครับแต่ว่ากลับมาดูในฝั่งของตัวเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่ตรงนี้นะครับจะเห็นภาพว่ามันอยู่ใกล้สนามบินมากๆนะครับก็ต้องแหงถูกไหมครับเพราะเขาชื่อว่าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่และนอกจากอยู่ใกล้แอร์พอร์ตแล้วนะครับยังอยู่ใกล้ตัวคูเมืองเชียงใหม่อีกด้วยนะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางแหล่งท่องเที่ยวสำคัญก็มีวัดวาอารามเป็นศูนย์เชิงวัฒนธรรมที่ชาวต่างชาติเนี่ยชอบมาเดินแถวนี้ครับแล้วถ้าหากดูเรื่องของทำเลจริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยเรียกว่าทำเลทองมากๆนะครับใกล้สนามบินใกล้ศูนย์กลางการท่องเที่ยวใกล้เมืองเก่าแบบนี้เนี่ยมันหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วและเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางเซ็นทรัลก็มีโปรเจกต์เกี่ยวกับพวกห้างเนี่ยใกล้ๆสนามบินอีกด้วยนะครับก็คือสุวรรณภูมิครับก็คือตัวเซ็นทรัลวิลเลจเอาท์เลทนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยอยู่ตรงข้างหน้าสุวรรณภูมิเลยนะถ้ามาจากทางบางนาตราดนะครับนั่นหมายความว่ากิจการเกี่ยวกับห้างใกล้สนามบินเนี่ยหรือการซื้อขายก่อนกลับบ้านเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างเติบโตดีถ้าไม่ดีจริงเซ็นทรัลเขาไม่ไปเปิดตรงสนามบินสุวรรณภูมิหรอกถูกต้องไหมฮะหันหากมามองในตรงนี้เนี่ยมันมีความคล้ายคลับคล้ายกับทางเซ็นทรัลวิลเลจที่สุวรรณภูมินะครับก็คือใกล้สนามบินนอกจากจะขายคน local ทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้เรื่องของคนท่องเที่ยวที่แบบมาเชียงใหม่อีกด้วยและอย่าลืมว่าคนต่างชาติเนี่ยกระเป๋าหนักมากๆครับซึ่งเชียงใหม่เองคนจีนก็ชอบมานะนั้นจับคนจีนเนี่ยก็เหมาะฮะตอนนี้ถ้าเราซูมเอาออกมาจริงๆนะครับเรื่องของแผนที่เห็นภาพว่าเซ็นทรัลทั้งสองอันเนี่ยนะครับไม่ได้กินลูกค้าเดียวกันเลยนะฮะเซ็นทรัลเชียงใหม่ที่เปิดใหม่เซ็นทรัลเฟสติวัลเนี่ยนะก็จะเน้นคน local นะครับคนท้องถิ่นนะฮะซึ่งถือว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองที่พิเศษอันหนึ่งนะครับเพราะว่ากำลังซื้อเนี่ยค่อนข้างสูงครับนั่นคือ GDP per capita หรือว่า GDP ต่อหัวนะครับเป็นอันดับ 12 ของประเทศไทยนะก็เรียกว่ามีรายได้ที่ค่อนข้างดีทีเดียวคนท้องถิ่นก็มีตังค์นะครับและหากพูดถึงการท่องเที่ยวนะครับเชียงใหม่เนี่ยมีนักท่องเที่ยวต่อปีเนี่ยอยู่ที่ 11.49 ล้านคนครับตีกลมๆคือ 11.5 ล้านคนต่อปีนั่นเองนะครับซึ่งแบ่งเป็นคนไทยเนี่ยประมาณ 70% ครับและคนต่างชาติอยู่ที่ 30% ครับเอาจริงๆใครๆก็น่าจะชอบเที่ยวเชียงใหม่ผมเองก็ไปบ่อยนะครับและไม่พอนะครับทางทอทหรือว่า AOT เนี่ยนะครับก็มีแผนการขยายตัวสนามบินเฟส1ด้วยนะก็คือเพิ่มขีดจำกัดนะครับจากที่ได้ประมาณ8ล้านคนเนี่ยกลายเป็น 16.5 ถึง 20 ล้านคนต่อปีครับงบประมาณลงทุนกว่า 24,000 ล้านบาทเลยนะครับทำให้เที่ยวบินที่มาเชียงใหม่เนี่ยทำได้มากขึ้นนะฮะทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยก็มาได้มากขึ้นอีกด้วยคาดการณ์ว่าต่อปีจะมีนักท่องเที่ยวที่มามากเกินกว่า 10 ล้านคนครับอีกทั้งนะครับยังมีสนามบินโปรเจกต์ที่ 2 ด้วยนะครับนั่นคือสนามบินล้านนานั่นเองนะเรียกว่าฝันเนี่ยเริ่มใกล้เป็นจริงมากขึ้นแล้วนะครับดังนั้นหากดูภาพใหญ่เนี่ยครับเชียงใหม่มี 2 ประชากรหลักๆด้วยกันนะคือประชากรท้องถิ่นนะครับที่ก็มีรายได้ต่อหัวเนี่ยค่อนข้างสูงไม่แพ้ใครในไทยนะครับ2คือประชากรที่มาท่องเที่ยวนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเยอะมากๆอยู่ที่ 10 ล้านกว่าคนเลยนะฮะไม่พอนะครับนอกจากนั้นเชียงใหม่มีความเข้มแข็งอีกอันหนึ่งก็คือว่ามีมหาลัยชื่อดังคือม.เชียงใหม่นั่นเองนะครับซึ่งมีคณะแพทยศาสตร์เชียงใหม่ด้วยนะผมจะบอกเสมอว่าถ้ามหาลัยเนี่ยแล้วมีคณะแพทยศาสตร์เนี่ยนะครับทำให้โรงพยาบาลของเขาจะแข็งแกร่งด้วยนั่นหมายความว่ามีครบครับทั้งโรงพยาบาลมหาลัยนะครับทำให้คนที่อยู่โดยรอบเนี่ยนะฮะต่างมาใช้บริการทางการแพทย์ที่นี่ด้วยครับต่อไปเนี่ยเราไปเจาะเรื่องของ ecosystem นะครับแล้วก็พวก commercial ที่แบบค้าขายชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่าครับอย่างที่บอกว่าที่นี่เนี่ยนะครับไม่ใช่แค่เซ็นทรัลเนี่ยเห็นโอกาสแห่งความสำคัญนั่นเลยเปิดห้างก่อนที่ถึง3ห้างด้วยกันแต่ก็ไปก็มีทุนใหญ่ๆที่เข้ามาเปิดด้วยเช่นเดียวกันนะครับเช่นคุณตันนะฮะถ้าพูดถึงคุณตันเนี่ยหลายคนก็นึกถึงเชียงใหม่นึกถึงนิมมานครับก็ถ้าฟังตามสัมภาษณ์เนี่ยนะคุณตันก็พยายามจะปั้นถนนนิมมานให้มันแบบเจิดจรัสนะครับเหมือนต่างประเทศไปถึงคนเดินที่มีทั้งศิลปะไลฟ์สไตล์เป็นเหมือนแบบวัฒนธรรมที่คนต่างชาติต้องมาดูครับเอาจริงๆนิมมานก็เติบโตได้ด้วยดีนะครับและมีโปรเจกต์ของคุณตันเนี่ยอยู่ในแถบนิมมานเองก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับและพูดถึงห้างดังๆในแถบนิมมานก็คือห้างเมย่านั่นเองนะเมย่าเป็นโครงการของทางบริษัทมายาดีเวล็อปเมนต์จำกัดนะครับซึ่งเป็นกลุ่มทุนของทาง SF ครับเป็นทุนใหญ่ชื่อดังจากทางเมืองไทยนะครับซึ่งตัวทำเลเนี่ยเรียกว่าสุดยอดก็ว่าได้นะครับเพราะอยู่ตรงหัวนิมมานเลยเน้นคนรุ่นใหม่เน้นคาเฟ่ rooftop อะไรแบบนี้ครับเน้นออฟฟิศที่มีความครีเอทีฟไลฟ์สไตล์ครับซึ่งทำเลเนี่ยครับก็อยู่แถวๆตรงนี้เลยนะครับถนนนิมมานฝั่งนี้นะเอาจริงๆก็อยู่ใกล้ๆกับแหล่งท่องเที่ยวคูเมืองอะไรพวกนี้นะครับรวมถึงก็ไม่ไกลจากทางมหาลัยเชียงใหม่ด้วยนะครับต่อไปอีกทำเลหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือทางไนท์บาซ่าเก่านั่นเองนะครับทุกถิ่นนี้เป็นถิ่นของคุณเจริญครับอาณาจักรที่ดินตรงนี้เนี่ยโดยรวมเป็นหลัก100ไร่เลยนะครับมีโปรเจกต์อสังหาคุณเจริญอยู่มากมายอันดับแรกนะครับหนึ่งในโรงแรมประวัติศาสตร์ของเชียงใหม่ก็คือโรงแรม Imperial แม่ปิงนั่นเองนะครับล่าสุดเนี่ยก็ได้ทำการ renovate ปรับเปลี่ยน rebrand นะให้กลายเป็น Intercontinental เชียงใหม่นั่นเองครับซึ่งก็ใส่ chain Intercontinental ไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าหรูหรา Luxury ระดับโลกแน่นอน ไม่จบแค่ตัวโรงแรมนะยังมีโปรเจกต์ retail ด้วยนั่นคือพันทิป Lifestyle Hub เชียงใหม่นั่นเองครับซึ่งตรงนี้อยู่ตรงแถวสี่แยกช้างคลานนะครับปัจจุบัน rebrand ให้เป็น The พันทิป Lifestyle Hub ครับและล่าสุดนะครับก็ได้ลงทุนกว่า 800 ล้านบาทนะครับเปลี่ยนจากศูนย์ IT ทั่วไปเนี่ยให้กลายเป็นศูนย์ Lifestyle Hub ครับแล้วก็สุดท้ายครับไม่พูดไม่ได้ก็คือโปรเจกต์ที่ดินไนท์บาซ่าเก่านั่นเองนะครับเอาที่ดินแปลงนี้เนี่ยที่อยู่ใจกลางเมืองนะครับอยู่ตรงแหล่งท่องเที่ยวและอยู่ใกล้อาณาจักรของทางเครือคุณเจริญตรงนี้นะครับ มาทำเป็นโปรเจกต์สุดอลังการนั่นคือล้านนาทีคนั่นเอง ก็ต้องบอกว่าทางเครือคุณเจริญนี่นะครับ AWC เนี่ยเขาก็มีความสำเร็จนะในการทำโปรเจกต์อย่างเช่นเอเชียทีคนะครับแล้วก็มีพวกทีม Jurassic World Jurassic Park เข้ามาลงอะไรเงี้ยครับเรียกว่าสร้างความฮือฮาแล้วก็ทำให้ที่ดินตรงนั้นที่แบบคือมีศักยภาพนั่นแหละแต่ว่ามันจะไม่ค่อยได้เจริญในสมัยก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีใครมาปัดฝุ่นไงแต่มันอยู่ติดเจ้าพระยานะพอทาง AWC มาทำตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันโหฮอตขึ้นมาเลยเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คของไทยเลยครับตอนนี้ก็มีการคาดการณ์ว่าไอ้ตรงโปรเจกต์ตรงนี้นะครับไนท์พลาซ่าเก่าเนี่ยจะปัดฝุ่นนะทำเป็นล้านนาทีครับซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่เน้นเป็น destination เลยให้เป็นเหมือนแหล่งท่องเที่ยวที่คนต่างชาติที่เข้ามาต้องมาที่นี่ก็จะมีทั้งศิลปะวัฒนธรรมนะครับ retail โรงแรมอยู่ในเวิร์กนี้ทั้งหมดครับซึ่งนี่โปรเจกต์ใหญ่นะครับมูลค่าลงทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11,000 ล้านบาทเลยทีเดียวครับแต่ถ้าเรารวมๆกับโปรเจกต์อื่นๆเช่นโปรเจกต์โรงแรมนะครับมีเลียด้วยโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลแม่ปิงด้วยเนี่ยแล้วก็มาริออทด้วยนะครับการทุนรวมๆตรงนี้จะทะลุประมาณ 25,000 ล้านบาทเลยครับผมบอกก่อนเลยว่าโปรเจกต์ 25,000 ล้านบาทเนี่ยไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆเลยนะครับคือเป็นเสมือนห้างใหญ่อันนึงแบบหรูหราหนึ่งในกรุงเทพเลยฮะจากที่ผม research นะครับมองว่าเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีทั้งคน local คนท่องเที่ยวแต่มีอีกประชากรหนึ่งครับที่มาใหม่แล้วก็ค่อนข้างมาแรงมากนั่นคือ expat นั่นเองครับหรือเป็น feel คล้ายๆกับพวก digital nomad อะไรแบบนี้ด้วยนะครับก็คือว่าคนเนี่ยส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นะทำงานที่ไหนก็ได้แล้วนะครับแล้วเมืองไทยเป็นเมืองที่คนเนี่ยชอบมาทำงานที่นี่เนื่องจาก1คือเน็ตแรงนะฮะ2คือ chill อ่ะอากาศดีนะครับโอ้ถ้าใครไปต่างประเทศไปจีนไปเลยมันหนาวแต่ไทยมันอบอุ่นฮะแล้วก็ของก็ถูกนะครับโรงแรมสวยมี culture วัฒนธรรม slow life เนี่ยคนหลายคนก็ชอบแบบนี้นะครับเขาอยากไปต้องไปแข่งขันในเมือง ต่างประเทศยุโรปจีนที่มันแข่งขันกันเยอะอยู่ไทยเนี่ยทำงานได้เหมือนกันนะครับแถมได้เงินดอลลาร์มานะแทบจ่ายในเงินบาทไทยเนี่ยถูกกว่าเยอะนั่นนี่หมายความว่าประชากรของตัว digital nomad เนี่ยเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับประชากรที่มีกำลังซื้อสูงแล้วก็อยู่ยาวอีกด้วยเห็นไหมครับว่าท่องเที่ยวคนท่องเที่ยวเนี่ยก็คือกำลังซื้อสูงจริงแต่ว่ามาอยู่แป๊บๆเดี๋ยวก็กลับนะครับหรือว่าคน local เนี่ยนะเฮ้ยก็อยู่นานจริงแต่ว่ากำลังซื้ออาจจะไม่เท่าชาวต่างชาติถูกไหมครับแต่ตัว digital nomad เนี่ยเป็นตัวกึ่งๆกลางๆที่เข้ามาครับแต่ไม่ได้หมายความว่า2กลุ่มแรกจะหายไปนะก็ยังอยู่ฮะก็เรียกว่าเป็นสามภาษาทำให้กำลังซื้อแถวนี้เนี่ยเติบโตมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกครับและนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำไมครับทางเจ้าสัวยักษ์ใหญ่ทั้งคุณตันคุณเจริญตัวเซ็นทรัลเนี่ยต่างมาเปิดห้างอย่างต่อเนื่องที่นี่พอมองเห็นกำลังซื้อตรงนี้นั่นเองครับและอย่าลืมนะครับว่าในอนาคตจะมีเรื่องของโปรเจกต์โครงสร้างพื้นฐานเช่นสนามบินเข้ามาเปิดด้วยนะครับรวมถึงรถไฟความเร็วสูงอีกด้วยเรียกว่าเชียงใหม่เนี่ยมีเสน่ห์ทั้งดั้งเดิมแล้วก็ในอนาคตจริงๆและพยายามปั้นให้เป็น global destination เลยนะครับไหนใครมีที่เชียงใหม่ใครลงทุนเชียงใหม่บ้างนะ Airbnb ผมบอกว่ายิวสูงยิวดีปล่อยเช่า คนที่มาส่งลูกเรียนนานาชาติเนี่ยได้ยิวเป็น 10% เลยจริงหรือเปล่าเล่าให้ฟังกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณที่คนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและถ้าใครสนใจลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมมีสัมมนาชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับถ้าใครเนี่ยที่ชอบอสังหาริมทรัพย์นะแล้วเราก็มีเครดิตนะใช้ leverage ผมบอกเลยว่าถ้าคุณใช้ leverage ดีๆในช่วง 10 ปีแรกของชีวิตการสร้างตัวเนี่ยจะไปได้เร็วมากๆเลยครับทำให้คุณมีพอร์ตอสังหาเนี่ยหลัก 10 ล้านได้เลย ส่วนตัวลูกน้องของผมเนี่ยที่ทำงานด้วยกันอาจารย์ปุงเนี่ยนะครับก็มีพอร์ตเกือบ 10 ล้านแล้ว ซึ่งอายุแค่ 27 ปีเองนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าเนาะแล้วเครดิตเองเป็นสิ่งที่มีค่าเช่นเดียวกัน บางคนอาจจะใช้ไม่ได้เต็มที่หรือ ทิ้งๆขว้างๆอย่าลืมว่าไม่ใช้ก็เสียอยู่ดีนะครับ ถ้าคุณชอบแนวนี้กดไลค์กดติดตามนะแล้วก็แอดมาที่แอดไลน์ Kim Property Live เพื่อสอบถามข้อมูลของคอร์สในเดือนกุมภาพันธ์ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ
ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.